สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพระกริ่งกันสักชิ้นหนึ่งเป็นของวัดบวรนิเวศวิหาร นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าพระกริ่งภปร ครับปีการสร้างเนี่ยคือปี 2508 นะครับ องค์ที่นำมาให้ชมเนี่ยก็ เป็นพิมพ์นิยมนะก็เรียกว่าหูยาวนะครับตะไบหยาบนะครับเดี๋ยวเอกลักษณ์ค่อยอธิบายกันเดี๋ยวขั้นต้นก็คุยกันก่อนคือจำนวนการสร้างเนี่ย มีจำนวน2ครั้งนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยก็คือปี 2108 นะโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเสด็จเททองนะที่วัดบวร ก็ลมจะออกสีน้ำตาลนะเป็นผิวลุ้งๆ ในส่วนครั้งที่2นะครับก็คือปี 2515 นะเราแยกแยะกันออกก็ตรงที่จะตรงตะไบด้านท้ายนะแล้วก็ผิวลมดำ นะครับ ในกรรมวิธีนะครับคือเป็นพระหล่อแบบประกบ นะครับเดี๋ยวเราลองมาอธิบายกันดูว่าในส่วน ของ พระกริ่ง ในส่วนของวัดบวรเนี่ยปี 2108 จะมีเอกลักษณ์ในการพิจารณาอย่างไรนะครับ ก็คือ 1 หยิบพระขึ้นมานะครับก็พิจารณานะพิมพ์ทรงก่อนอันดับแรกก็คือ พวกเม็ด พระศกพวกนี้ด้านบนนะมีความคมชัดนะครับลักษณะของหูยาว นะหูยาวคือเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ในส่วนของหน้าตานะครับ หน้าตาก็ลักษณะนะ แบบนี้นะครับ นะลงมาเนี่ยคือมีสังกติยาว นะครับปลายสังกติเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนหางนกเซงเซล นะมือข้างหนึ่งนะครับข้างนี้นะครับ วางไว้บนหน้าตัก นะก็เป็นลักษณะเหมือนแง่งเนี่ยคือ เป็นเหมือนลักษณะคือเป็นสองเส้นนะครับ ก็คือนิ้วหัวมือแล้วก็ นิ้วช่วงนิ้วมือเนี่ยคืออีกด้านหนึ่งก็จะยาวไป นะมีเส้นนะ สังกติเนี่ยพาดมานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะคือมือวางไว้นะ คล้ายๆกับพิมพ์มารวิชัยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งมารก็คือ บริเวณมือด้านนี้ก็จะหงายฝ่ามือนะครับ จึงดูแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ นะประทับนั่งนะบนบัว คว่ำและบัวหงาย บริเวณตรงกลางนะครับ เป็น ลักษณะเหมือนฉัตรนะครับแล้วก็เป็นพระปรามาภิไธยย่อนะภปร ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ลักษณะของด้านหลังนะครับ นี่ลักษณะใบหูนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือยาวลงมา นี่สังกติคือพาดยาวลงมาจนจรดฐานนะครับ ด้านล่างนะเขียนว่า2508บวรนิเวศ นะครับ นี่คือลักษณะของพิมพ์ทรง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการแยกปีนะครับ ระหว่างปี 2508 และปี 2515 เราดูตรงไหนนะครับ ก็คือ 1 นะครับดูที่ผิวรมดำนะถ้าเป็นปี 2108 เนี่ยคือจะลมออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็บางส่วนคือเป็นลักษณะเป็นผิวลุ้งๆนะครับ 2 นี่พลิกมานะครับเป็นลักษณะร่องรอยของการตะไบหยาบ ไปทางด้านซ้ายนะครับไปทางด้านซ้าย นะครับ ตรงบริเวณนี้ ขออนุญาต นี่เราตะแคงดูเราก็จะเห็น วงรัศมีตรงนี้ ก็คือมีการเจาะ <coughs> นะครับแล้วก็อุดด้วยเนื้อ นะชนวน ก็คือช่อชนวนเนี่ยอุดนะครับแล้วก็เก็บแต่ง เพื่อบรรจุกริ่ง นะไว้ด้านใน นะถ้าเป็นปี 08 นะครับดูตรงนี้นะครับที่ตะไบเลย หยาบๆแต่ถ้าเป็นปี 2515 เนี่ยคือ บริเวณด้านท้ายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเรียบนะแต่ในความเรียบนี่ก็จะเห็นเส้นนะวิ่งเป็นแนวนอนๆนะเป็นปี 2515 นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราก็จะมองเห็นร่องรอยของการประกบแบบ นะครับคือพระเนี่ยหล่อประกบ นะครับ เราเห็นร่องรอยของการประกบแบบ นะครับให้เห็น เด่นชัด นะครับ นี่ นะครับร่องรอยของการประกบแบบนี้เราจะต้องเห็นเด่นชัดนะครับ มีการเก็บแต่งตะไบบริเวณด้านข้าง ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของปี 2508 นะครับ เก็บตะไบด้านข้าง นะทั้งซ้ายและก็ขวา นี่ครับ ทีนี้ เมื่อพระเนี่ยมีขนาดที่เล็ก นะครับ ช่างเนี่ย จะแต่งอย่างไร แสดงว่าในปี 2508 จะต้องมี เอกลักษณ์ของเครื่องมือนะครับซึ่งจับ นะเพื่อที่จะตกแต่งนะองค์พระก็คือแทงตะไบนั่นเอง เราก็ต้องพิจารณาในส่วนของเครื่องมือก็คือคีมจับนั่นเองนะในส่วนขององค์นี้นะครับ อยู่บริเวณตรงแถวหน้าอกเป็นลักษณะสามเหลี่ยมอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองส่องดูนะต้องส่องดู
ก็เราจะไม่โดน
นี่นะครับนี่ร่องรอยยับยับพวกนี้
กด R
นะเป็นเครื่องมือจับนะครับเป็นลักษณะของคีมจับนะปากสามเหลี่ยม
มันจะงงเว้ยว่าตอนแรกอ่ะมันเหมือนว่า
สำคัญนะครับนะพวกเครื่องมือต่างๆพวกนี้
เราปั๊บ
นะเป็นสิ่งพิจารณาที่ช่วยให้เรามองเห็นได้ว่านะพระเนี่ยคือ มีการจับด้วยเครื่องมือช่างในยุคนั้นนะครับแล้วก็แทง ตะไบ ต่างๆเดี๋ยวดูลักษณะของด้านหูนะครับ
ไม่กดทีเดียวไง ก็เนี่ยแบบเนี้ย
นี่นะครับคือลักษณะของหู นะพระของปี 2108 นะครับ นี่เดี๋ยวดูเบอร์ตะไบด้านท้ายนะครับ นี่เรายกพระมาเนี่ยคือนะพลิกมาด้านหน้าเนี่ยคือพลิกออกมาเนี่ย ร่องรอยตะไบเนี่ยคือจะไปทางด้านซ้ายนะครับทุกองค์นะครับคือไปทางนี้ นะครับ เดี๋ยวเราส่องดู นี่ครับ นะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งบอกว่าพระเนี่ยคือเป็น 2108 นะครับตรงนี้ ขออนุญาต นะครับตรงบริเวณตรงกลางนะครับเราพลิกดูตะแคงดูเราก็จะเห็นร่องรอยของการอุดนะครับอุดกิ่งนะครับ นะเป็นวง เป็นรัศมีกลมๆอยู่นะครับตรงด้านตรงร่องรอยของการอุด นะเนื้อที่ใช้อุดนะก็คือเนื้อของฉนวน ในของ พระนะครับ ก็คือเนื้อทองแดง
เวลาเราอยู่ใน
เราแยกปีกันตรงนี้นะครับ
ดูว่ามันทิศทางไหน มันจะมีหลายแบบเว้ยปิดมีหลายแบบ
ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ชฎานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ พระปรมาภิไธย นะย่อภปร
มันก็จะไปทิศทางนึง
นะครับลักษณะของมือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นตำหนิในพิมพ์นะแต่คือ สร้างมานี่คือเป็นลักษณะคือหงายฝ่ามือนะครับ
R ค้างไว้ R space bar
นี่ ใบของบัวเนี่ยคือคมนะครับ คมคม ด้านในนะครับ ก็เป็นพระที่น่าใช้นะอีกชิ้นหนึ่งนะในสายของวัดบวรนะครับ ในบันทึกเนี่ยก็จะมี หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนี่ท่านร่วมในการ พุทธาภิเษกด้วยนะครับก็ถือเป็นวัตถุมงคลและอีกอย่างก็คือเป็นของในหลวง รัชกาลที่ 9 ด้วย นะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ พระกิ่ง นะครับภปร.ปี 2508 นะครับของวัดบวร นิเวศวิหาร คิดว่าคงจะมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ เก็บสะสมในวัตถุมงคล ทางช่องก็จะพยายามนำสาระดีๆนะครับมาฝาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ ใต้นะในส่วนของเหนือในส่วนของภาคกลางนะถ้ามีโอกาสก็จะนำมาให้ดูกันก็ถูกใจก็ฝากช่องกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กัน นะเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้